มากๆนะคะ ทำให้เขาท้อถอยแล้วนะคะ พลังงานของคนที่จะเข้ามาทำร้ายคุณเริ่มรู้สึกท้อถอยละ ถ้าเงินคุณจะหนา ถ้าโชคชะตาคุณมันจะดีขนาดนี้นะคะ มันทำให้เขาอะถอยทัพละ หวั่นใจละนะคะ ที่จะมาแข่งบุญกับคุณนะมันแข่งไม่ได้แล้ว แข่งวาสนาคุณแข่งไม่ได้นะคะ แข่งเรือแข่งพายก็แพ้ละตอนนี้งานนี้นะคะ แข่งเรือแข่งพายก็จมน้ำตายได้เลยนะคะ พลังงานของเขานะ พลังงานของคนที่นะคะ เหนื่อยอะ เหนื่อยในการใส่ร้ายละ ท้อแท้ในการใส่ร้ายนะคะ ท้อแท้ในการหวังเห็นคุณล่มจม แต่ตัวเขากลับล่มจมเอา กลับล่มจมเอา คุณกลับโชคดี ประสบความสำเร็จ การเงินรุ่งเรืองเฟื่องฟู เฟื่องฟูเอา เฟื่องฟูเอา มันตรงกันข้ามกับเขา คนคนนี้เขาเหนื่อยนะ เหนื่อยในการแข่งขัน เหนื่อยในการดิ้นรนที่จะสู้กับคุณละ คุณอยากโชคดีโชคดีไปเลย คนคนนี้เขาจะกลับไปใช้กรรมของเขาต่อไปนะคะ พลังงานของคนที่แบบว่า เออเนาะ คนคนนี้ อย่างแม่หมอบอกแหละนะคะ สร้างกรรมนะคะ สร้างไฟอะมาสุมตัวเองชัดๆ ก็ไม่มีใครช่วยเขาได้ ถ้าเขาไม่เลิกคิดอย่างนี้ ถ้าเขาไม่เลิกทำอย่างนี้ ถ้าเขาไม่หันหน้าเข้าไปสู่หนทางแห่งคุณงามความดี เขาก็ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดีต่อไปนะคะ ให้อยู่ในวงกรรมวงเวียนแห่งการชดใช้กรรมของเขา ส่วนคุณนั้นก็อยู่ในวงโคจรของความสุข ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ความโชคดีเถอะนะ พลังงานไพ่ใบต่อไปของคุณนะคะ เป็นพลังงานของ Judgment ค่ะ กระดิ่งอยู่ไกลมากนะคะ พลังงานของคนที่แบบว่า จะได้รับพร ได้รับประทานพรจากฟากฟ้าสรวงสวรรค์เลยค่ะ ความโชคดีเนี้ยนะคะ ของขวัญเนี้ยเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในจักรวาลจัดส่งมาให้คุณนะคะ กรรมดีอะไรที่คุณทำเอาไว้นะคะ พลังงานบุญของคุณมันถึงมากๆนะ พลังงานตัวตนของคุณก็เป็นพลังงานของ Queen of Cup อะนะ พลังงานของผู้ที่มีบุญสูงมาก ผู้ที่เสริมสร้างบารมี ผู้ที่มีบุญบารมีสูง สิ่งเนี้ยนะคะ มันส่งไปถึงสวรรค์ชั้นบนนะ ให้ถึงเวลาที่คุณจะโชคดีแล้ว ให้ถึงเวลาที่คุณจะเปิดทรัพย์ เปิดโชค เปิดโภคทรัพย์ต่างๆ แล้วค่ะ นะ รายชื่อของคุณมันถูกป่าวประกาศ ถูกติดประกาศแล้วว่าคุณนะคะ จะได้รับของขวัญชิ้นนี้ ได้รางวัลชิ้นนี้ ได้โชคดีอย่างนี้ การเงินต้องเปิดแบบนี้นะคะ มันถึงเวลาของคุณละ โชคช่วย ดวงชะตามาถึงฟ้าลิขิตแล้วค่ะ ฟ้าลิขิตให้คุณมีความโชคดีในทางการเงินนะคะ การงานเกิดขึ้นจากพลังงานบุญ ทำการสิ่งใดประสบผลสำเร็จนะคะ มันจะตรงข้ามกับพลังงานของคนที่เขาคอยคิดร้ายคุณนะ พลังงานของเขาจะจมดินไปเลย แต่พลังงานของคุณจะเป็นคนที่เฟื่องฟูนะคะ ไพ่ใบนี้ไพ่บุญทำกรรมแต่งอะนะ ถ้าคุณอยู่ในของกฎแห่งบุญดี กรรมดี คุณก็ได้เสพสมในกรรมดี คนที่เขาเคยทำกรรมชั่วกับคุณนะคะ เขาก็ต้องอยู่ในวิบากกรรมนะคะ ชดใช้วิบากกรรมของเขา ไม่ต้องไปชดใช้ตอนที่นะคะ ตกนรกภูมิหรอก ชดใช้ในตอนที่มีชีวิตอยู่นี่แหละ ทำมาหากินก็ไม่ขึ้น ทำอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่เจริญ เพราะทำกรรมทางด้านวจีกรรมไว้เยอะ แล้วทำกรรมกับคนที่มีบุญสูง คนที่มีบารมีสูง และคนที่ยึดมั่นในคุณงามความดี และหลายท่านถือศีลด้วยนะ ปวดจิต